สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB นะครับวันนี้เราจะมา รีวิวตัวนะครับเป็นตัว Assassain Master นะครับผมก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ stat ก็ตามที่เห็นนะครับจะมีโจมตีเป็น S นะครับแล้วก็ระยะเป็น B นะครับแล้วก็เป็น A ลบนะครับซึ่งตัวเนี้ย ตีไฮบริดทุกคน เฮ้ยตีไฮบริดนะครับซึ่งแตกต่างกับควีนเรานะครับซึ่งตีแค่ตัวธรรมดาเนี่ยแต่ damage โคตรกากนะครับตัวนี้ก็ เป็นตัวไฮบริดนะครับแค่วางตัวเนี่ย damage ก็มากกว่าควีนแล้วนะครับ ซึ่ง คืออาจจะมองว่าเฮ้ยมัน S หรือเปล่ามัน damage เลยเยอะนะครับแต่ผมบอกเลยไม่ใช่นะครับเพราะว่า ถึงจะเป็น S ก็จริงนะครับแต่น้องเพิ่งเวล64นะครับผม64ทุกคนมันน้อยมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกับควีนแล้วนะครับผม บอกเลยว่าตัวนี้ชาปะชื่อชาหรือเปล่าจำไม่ผิดนะครับแต่ตัวเนี้ยข้อดีเลยที่ผมซื้อมาแล้วมันผมว่ามันดีคือมันมี2 buff นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้เสื้อผ้าของน้องได้นะครับเนี่ยซึ่งมันจะเป็นอย่างเนี้ย มันจะเฟี้ยวๆแบบเนี้ยเข้าใจไหมทุกคน มันจะเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหบอกเลยโคตรเท่นะครับ นะครับแต่ว่าไอตัวนี้ที่ผมทำมันก็มีเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับมันก็เท่เหมือนกันแหละจะเป็นอย่างนี้นะครับน้องจะเป็นถือปืนอย่างนี้น้องมินะนะครับน้องมินะตอนถือปืนนี่ครับถ้าผมเรียกผิดก็ขอโทษด้วยนะโอเคผมจะตัวนี้นะครับโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับ โอเคเราขอกดตัวไปก่อนเดี๋ยวลืมนะครับ skill ของน้องนะครับก็ จะมี เป็น Blue Eye แล้วก็ Hunter นะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่า Hunter อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะขอดูก่อนHunter 2นะครับซึ่ง Blue Eye ก็บวก25นะครับ Hunter บวกอีก 12.5 เท่ากับ10 20 37แต่ทุกคน 37% เยอะ มากๆของมากๆของมากๆอีกทีนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวระดับ mythic นะครับผมเป็นตัวระดับ mythic นะครับไม่ใช่ระดับ rare นะครับเพราะว่าการวาง damage เนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเวลน้อง70เนี่ยที่น่าจะอยู่ที่ราวๆ 2,000 นะครับซึ่งน่าจะพอๆกับพวกนี้แหละน่าจะพอๆพวก mythic นะครับอาจจะเป็น mythic สายโจมตีนะครับแต่ข้อดีของมันคือ มันแทบจะล้มตัวนัตสึได้แล้วนะครับ ผมมองว่ามันแทบจะล้มตัวนัตสึได้แล้วนะ เพราะว่า1คือน้องตีแอร์นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตีหลาย hit แล้วก็ไม่มี skill burning นะครับ ซึ่งก็ ไม่มั่นใจจริงๆนะครับว่าจะชมน้องยังไงดี แต่ว่าน้องมันโหดจริงนะครับแต่ค่าวางก็เอาเรื่องนะ 1,500 ครับ วางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับ cooldown มี skill พิเศษนะครับก็คือ น้องเนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน้องสามารถที่จะ กด skill นะครับแล้วก็เพิ่ม critical ได้ 30% นะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าตัวก่อน EVO เท่าไหร่นะซึ่งโหวงมันกว้างมากทุกคนวางปุ๊บ25 25 skill แรกก็คือเป็น LE นะครับ2ฮิต3ฮิตประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง 1 2 3น่าจะผมคิดว่าดูจากจำนวนนะน่าจะ3ฮิตนะครับปึ้งปึ้งปึ้งนะครับ โอเค มา3ฮิตนะทุกคนเติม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 นะครับ ขอวางตัวนี้ก่อนตัวนี้ก็ชิวๆหน่อยนะครับถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันจะวางตัวแล้วมันจะค่อนข้างแบบ มีปัญหานิดนึงนะเพราะ skill เหมือนตัวชาที่แล้วนะครับ มันช้านะครับมันช้ามากๆตัวนี้ก็คือด้วยความที่ ด้วย damage ที่เยอะนะครับแล้วก็ความเฟี้ยวฟ้าของน้องเขานะครับ แหมอันนี้คือ EVO แล้วมันเท่จริงๆนะทุกคนแถมมีบูอายแถมมี Hunter โอ้โหผมบอกเลยโคตรโคตรสุดตัวเนี้ยนะครับ สุดในสายตาผมอะ <laughs> สุดในสายตาผมอะ โอเคน้อง skill แรกจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพตัวตังแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เงินมันได้ประมาณหนึ่งก่อนนะ อัพอีกสักรอบหนึ่งนะทุกคน คลิปก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับว่าผมเนี่ยพยายามจะทำคลิปให้มันแบบว่า ให้เราได้รู้แบบว่าเอ้ยมันมี skill อะไรบ้างนะครับในการเปรียบเทียบเนี่ยทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคตัวเนี้ยคือแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันจริงๆนะครับคือ stat ไม่เหมือนกันนะครับ buff ไม่เหมือนกันนะครับบางทีต้องใช้มันมี buff รองด้วยนู่นนี่นั่นแต่ผมอันนี้คือจะไม่มี buff รองนะครับไปเลือกลองไปเลือกกันเอานะครับว่าจะใช้ buff อะไร อ่ะโอเค น้องเนี่ย skill แรกนะครับจะมากันเลยนะ ขออัพตัว โอเค นะมา skill แรกของน้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือ skill 2นะครับก็ยังเป็น LE อยู่นะครับแต่ว่าข้อเสียเลยก็คือ skill 2 skill 2นะครับ เนี่ยมันจะทำแค่ one hit นะครับผมมีแค่1 hit นะครับ นี่คือ skill น้องนะครับเพิ่ม critical 30% นะครับ ถามมาเยอะไหมก็เท่ากับ 08 นะครับผม <laughs> เท่ากับ 08 นะครับถ้ามี 08 แล้วก็มี skill เขาเรียกว่าอะไรนะครับ skill เพิ่ม critical นะครับ 20% มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่จะเพิ่ม damage 5เพิ่ม damage 5 cooldown 5แล้วก็ระยะเท่าระยะ 5 มั้งแล้วก็เพิ่ม critical 20% นะครับซึ่งน้องจะได้ทั้งหมด 80% นะครับ 80% คือโอกาส crit แทบจะแน่นอนแล้วนะครับ โอเค skill ต่อไปกันเลยนะครับ skill ต่อไปนะครับ skill 3ก็ เป็น Full AOE ทุกคน เป็น ไฮบริดที่ Full AOE นะครับผมบอกเลยโคตรตึง แต่ว่าที่มันตึงจริงเพราะว่า buff มันเป็น2 buff ทุกคน อันนี้ผมซื้อมาประมาณ 50,000 gem นะครับ ถือว่าถามว่าถูกไหมในสายตาผมมันถูกนะครับ ซึ่งคือแบบ วาง up ขั้น 5 เราได้ 50,000ไอ้ได้ damage 6,000 เนี่ย มันเยอะนะ มันเยอะอยู่นะ แต่ว่าถามว่าถ้าเยอะเยอะกว่าตัวอื่นไหมผมก็มองว่าไม่ได้เยอะเท่าสุคุนะนะสุคุนะ จะอยู่ที่ประมาณ2ขั้น3ขั้นที่3อ่ะอยู่ที่ประมาณ 5,000 แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย damage ยังไม่เวลยังไม่เต็มนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยข้อดีคือมันเป็น Full AOE ไง นะครับskill ต่อไปนะครับ skill ต่อไปทุกคนอู้อีหมุนอย่างนี้เลย ไม่รู้กี่ฮิตนับไม่ทันจริงถ้าตีตัวนี้ตายนะ มากกว่า2ฮิตแน่นอนนะครับ โอเค มากกว่า2นะครับ มากกว่า2แน่นอน แต่ผมไม่รู้ว่ากี่นะครับ เพราะ <laughs> ไม่รู้ว่ากี่ เพราะว่ามันหมุนอะ แต่ถ้านับจากจำนวนที่มันขึ้นอะผมว่าน่าจะประมาณ5ฮิต 5ฮิตนะครับ โอเค skill ต่อไปกันเลยนะครับ นี่จะตันแล้วนะ skill ต่อไปก็ยังเป็น LE ปกติอยู่ดีนะครับ แต่ว่าข้อก็นี้ก็เป็นข้อเสียหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันฮิตเดียว ดูจากตัวนี้นะครับ ดูจากตัวนี้นะทุกคน โยนลงไป บึ้ม โอเค ฮิตเดียว นี่คือฮิตเดียวจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวศัตรูที่มีเกาะเป็นเลือดเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะตีแค่1ครั้งนะครับ นะครับผม skill ต่อไปนะครับทุกคนก็จะมาต่อเลย skill ต่อไปอันนี้ก็ตันแล้วนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเหมือน <laughs> ซองมาก เหมือนซองมาก เหมือนก๊อปซองมาเลยเป๊ะๆนะครับ อยู่อย่างนี้เลย หลายฮิตมากนะครับ แต่ว่าแค่เป็นสีแดงแค่นั้นเอง โอเค อัพตันกันเลยนะครับ อัพตันนะครับ น้องจะมี damage นะครับ อยู่ที่ 25,000 นะครับ ก็ stat ที่เห็นไปนะครับผม เป็น S นะครับ 25,000 แต่เวลยังไม่ตันนะครับ ถ้าเวลตันแล้วผมมองว่าอาจจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 27,000 ถึง 30,000 ประมาณนี้นะครับ 27,000 ถึง 30,000 ประมาณนี้ Cooldown ก็เหมือนกันนะครับ cooldown กับระยะเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ หรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจนะครับ แต่ damage เพิ่มแน่นอนนะครับ แต่จะอยู่ราวๆนี้แต่ว่าที่ระยะมันได้ไกลขนาดนี้เพราะว่า1คือมันมี2 buff นะครับ แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันจริงๆนะทุกคน คือระยะหรือว่าอะไรใดๆแล้วแต่มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าถ้าซื้อน้องถ้าได้ buff ระยะที่เป็นคู่อย่างเงี้ยมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าได้ damage มันก็จะดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น 25,000 นะครับเดี๋ยว 25,000 25305 นะครับ บวก 15%เนี่ย ถ้าเป็นโจม 3 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 29,000นะครับ ซึ่งยังไม่ตันนะทุกคน ยังไม่ตันนะครับ เพราะว่าน้องสามารถ up to ไปได้อีกประมาณ ผมว่าน่าจะ 30,000 กว่า คิดว่าน่าจะ 30,000 กว่า ถ้าผมว่าตัวเนี้ยเหมาะกับการทำ Almighty กับ 02 พอสมควรนะครับ เพราะ damage ค่อนข้างจัดเลยผมว่า damage น่าจะอยู่ราวๆแบบ ถ้าได้ S นะ ถ้าได้ S ได้ Almighty นะครับ จะอยู่ที่ราวๆ ผมว่าน่าจะเกือบแสนนะตัวเนี้ยน่าจะเกือบแสนนะครับ เป็นตัว Almighty ที่โคตรดีนะครับ หรือจะ 02 ก็ได้นะครับ 02 ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณแสนนึงอะประมาณ 50,000 ถึงแสนนึงนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าคิดว่าน่าจะไปขายมากกว่า น่าจะเอามากกว่าใช้นะ เพราะว่า Almighty มันสุดกว่านะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบที่ใช่นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับผม แล้วก็ใครมีข้อแนะนำติชมยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผม ถ้าคอมเมนต์แล้วจะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ